ความรักที่จบไปแล้วไม่ได้คบหากันแล้ว ทั้งคุณและเขายังมีใครที่ยังมีการแอบส่องกันอยู่หรือเปล่า เขายังแอบส่องเราไหมหรือว่าเราแอบส่องเขาอยู่นะคะ เรามาดูนะว่าคุณกับเขานะคะ ใครที่ยังแอบส่องใครอยู่ ในเมื่อความสัมพันธ์จบไปแล้วนะคะ เราส่องเขาหรือเขาส่องเราเรามาดูกันนะ เราจะมาดูทางฝั่งเขาก่อนนะคะ ว่าเขาแอบส่องเราไหมว้าวขึ้นมาใบแรกก็ได้ไพ่7ดาบเลยนะคะ ได้ไพ่ The Strength แล้วก็ได้ไพ่3เหรียญนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนอื่นไปแล้ว มีคนใหม่ไปแล้วนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาชัดมาก เขายังมีแอบส่องคุณอยู่นะ ยังมีการแอบส่องแอบเฝ้ามองคุณอยู่แอบติดตามคุณอยู่ว่าคุณเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ ทั้งๆที่เขาก็มีคนใหม่ไปแล้ว มีคนอื่นไปแล้วนะคะ แล้วความสัมพันธ์เขากับคนใหม่ของเขาก็กำลังไปได้สวยด้วย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีการแอบส่องคุณอยู่นะคะ คราวนี้เรามาดูนะว่าแล้วเขาส่องคุณทำไมนะคะ เรามาดูนะว่าแล้วเขาส่องเราทำไมนะคะ ได้ไพ่ คิงดาบค่ะ ได้ไพ่ The Chariot นะคะ เขาส่องเราทำไมเนี่ยเมื่อเขามีคนอื่นไปแล้วนะคะ เขาส่องเรานะคะหนึ่งในใจเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดนะคะ ที่เขานอกใจเรา เขารู้สึกผิดนะคะ ที่ทำให้เราต้องเสียใจนะคะเขาเองเขารู้สึกนะเขารู้สึกผิดนะคะ ที่เขาทำให้คุณต้องเสียใจ แล้วเขาก็อยากจะรู้นะคะ ว่าในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณมีคนใหม่เข้ามาดูแลแล้วหรือยังนะคะ เขาได้แต่เก็บความรู้สึกผิดเอาไว้กับตัวเขาเองนะคะ คราวนี้เรามาดูนะว่าแล้วคุณล่ะคุณยังส่องเขาอยู่บ้างหรือเปล่า ตัวคุณเองนะคะ คุณเจ็บปวดคุณเสียใจกับความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว ได้ไพ่ The Hermit คุณเองคุณก็แอบส่องเขาอยู่ นะคะ ใจคุณน่ะนะคะในช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะค่อยๆตัดใจได้ คุณจะค่อยๆทำใจได้ คือคุณยอมรับแล้วล่ะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ สภาพจิตใจคุณดีขึ้นกว่าในช่วงแรกๆแล้วนะคะ แต่ถามว่าคุณยังส่องเขาไหมคุณก็แอบส่องเขาอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ ต่างคนก็ยังต่างแอบส่องซึ่งกันและกันอยู่ แต่จุดประสงค์ในการส่องค่อนข้างต่างกัน คุณก็แค่อยากรู้ว่าเขากับคนใหม่ของเขาเป็นยังไงบ้าง เขาไปกันได้ดีไหมนะคะ ส่วนเขาเองเขาก็แอบส่องคุณ เพราะว่าเขาก็อยากรู้ว่าในตอนนี้ คุณยังเสียใจอยู่ไหมนะคะ แล้วคุณมีใครมาดูแลหัวใจแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นทั้งคุณและเขาถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะจบไปแล้วต่างคนก็ยังต่างแอบส่องซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ส่องด้วยความห่วงใย ส่องด้วยความปรารถนาดีของกันและกันนะคะ ส่องเพราะว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน และทั้งคุณและเขาต่างคนก็ต่างรู้ดีว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้กลับมาแล้วนะคะ เขาก็คงไม่ได้กลับมาแล้ว เราก็ยอมรับนะคะว่าเขาคงไม่กลับมาหาเราอีกแล้ว เราก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ของเราแล้วด้วยเช่นกันค่ะ